จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวิธีเสริมดวงนำโชคเปิดทางให้ชีวิตไม่ติดขัด จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งอีกหนึ่งเคล็ดลับเสริมดวงที่เชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมาดูวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งบทสวด และฤกษ์ที่เหมาะสมจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวันไหนดี คอยอสงสัยไหมเวลาอ่านคำทำนายดูดวงแล้วบอกว่าราศีของเราจะดีมีโชคลาภเงินทองแต่ชีวิตจริงไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแบบนี้พูดง่ายๆว่าบุญมีแต่กรรมบังหมายความว่าสิ่งดีๆนั้น กำลังจะเข้ามาหาตามตำราแต่กรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมในเวรที่เราเคยก่อไว้โดยไม่รู้ตัวนั้น มาบดบังไม่ให้โชคจะทำอะไรก็ติดขัดระบบการเงินฝืดเคืองค้าขายไม่คล่องมือตรวจหวยก็ไม่ถูกไปหาหมอดูก็แล้วจะแก้ไขอย่างไรดีวันนี้กระปุก .com จึงมีวิธีเสริมดวงแก้กรรมที่เชื่อกันว่าจะช่วยเปิดชะตาทางการเงินให้ชีวิตดีขึ้นด้วยการจุดธูป16 ดอกกลางแอร์ จงซึ่งวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนั้นทำอย่างไรบ้างตามมาดูกันเลย จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวิธีเสริมดวงนำโชคเปิดทางให้ชีวิตไม่ติดขัด 793,261 อ่าน 0 จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งอีกหนึ่งเคล็ดลับเสริมดวงที่เชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมาดูวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งบทสวด และฤกษ์ที่เหมาะสมจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวันไหนดี เคยสงสัยไหมเวลาอ่านคำทำนายดูดวงแล้วบอกว่าราศีของเราจะดีมีโชคลาภเงินทองแต่ชีวิตจริงไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแบบนี้พูดง่ายๆว่าบุญมีแต่กรรมบังหมายความว่าสิ่งดีๆนั้นกำลังจะเข้ามาหาตามตำราแต่กรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยก่อไว้ โดยไม่รู้ตัวนั้น มาบดบังไม่ให้โชคจะทำอะไรก็ติดขัดระบบการเงินฝืดเคืองค้าขายไม่คละองค์มือตรวจหวยก็ไม่ถูกไปหาหมอดูก็แล้วจะแก้ไขอย่างไรดี วันนี้กระปุก .com จึงมีวิธีเสริมดวงแก้กรรมที่เชื่อกันว่า จะช่วยเปิดชะตาทางการเงินให้ชีวิตดีขึ้นด้วยการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งซึ่งวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนั้นทำอย่างไรบ้างตามมาดูกันเลย จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งหมายถึงอะไร ตามความเชื่อของคนโบราณมักใช้การจุดธูป16 ดอกเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นการกล่าวขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราทำไม่ดีหรือพลาดพลั้งไปในอดีตรวมถึงขอพรให้เทวดาฟ้าดินช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเราและเปิดทางให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำมาหากินรุ่งเรืองทั้งนี้จำเป็นจะต้องจุดธูปบอกกล่าวทำพิธีให้ถูกต้องโดยนอกจากขอขมาและขอพรท่านแล้วควรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำมาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งพร้อมบทสวด เริ่มจากจุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอกตั้งสมาธิและจิตใจให้นิ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้ว ท่องนะโมสามจบจากนั้นกล่าวดังนี้ อธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติและเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณีพระแม่งคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีต และปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดีขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดโอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรอีกต่อไปและโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีล ในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุ จากนั้นเอ่ยคาถาปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตเมตนิพพานังสุขโตจุติขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิดสาธุสาธุสาธุสามจบ นี่เป็นพระคาถาพยาประชุมกับพระอินทร์พระพรหมให้มีคาถาบทนี้ไว้ช่วยคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากและภัยพิบัติทั้งปวง ขั้นต่อไปให้ปักธูปลงดินและไปทำบุญอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วกลับมากรวดน้ำตรงที่เราได้ปักธูปไว้บอกกล่าวบุญ ที่ได้ทำมาแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาเจ้าของกายสังขารของตัวเราเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนอกจากนี้หลายคนยังมักจะนำเงิน9 บาทไปฝังดินไว้ด้วยเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภเข้ามาหา จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งอีกหนึ่งเคล็ดลับเสริมดวงที่เชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมาดูวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งบทสวด และฤกษ์ที่เหมาะสมจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวันไหนดี เคยสงสัยไหมเวลาอ่านคำทำนายดูดวงแล้วบอกว่าราศีของเราจะดีมีโชคลาภเงินทองแต่ชีวิตจริงไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแบบนี้พูดง่ายๆว่าบุญมีแต่กรรมบังหมายความว่าสิ่งดีๆนั้นกำลังจะเข้ามาหาตามตำราแต่กรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยก่อไว้ โดยไม่รู้ตัวนั้นมาบดบังไม่ให้โชคจะทำอะไรก็ติดขัดระบบการเงินฝืดเคืองค้าขายไม่คละองค์มือตรวจหวยก็ไม่ถูกไปหาหมอดูก็แล้วจะแก้ไขอย่างไรดี วันนี้กระปุก .com จึงมีวิธีเสริมดวงแก้กรรมที่เชื่อกันว่า จะช่วยเปิดชะตาทางการเงินให้ชีวิตดีขึ้นด้วยการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งซึ่งวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนั้นทำอย่างไรบ้างตามมาดูกันเลย ตามความเชื่อของคนโบราณมักใช้การจุดธูป16 ดอกเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นการกล่าวขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราทำไม่ดีหรือพลาดพลั้งไปในอดีตรวมถึงขอพรให้เทวดาฟ้าดินช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเราและเปิดทางให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำมาหากินรุ่งเรืองทั้งนี้จำเป็นจะต้องจุดธูปบอกกล่าวทำพิธีให้ถูกต้องโดยนอกจากขอขมาและขอพรท่านแล้วควรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำมาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งพร้อมบทสวด เริ่มจากจุดธูปกลางแจ้ง16 ดอกตั้งสมาธิและจิตใจให้นิ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้ว ท่องนะโมสามจบจากนั้นกล่าวดังนี้ อธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติและเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน19ชั้นฟ้า16พรหมา15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ภูมิพระแม่ธรณีพระแม่งคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีต และปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดีขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดโอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรอีกต่อไปและโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีล ในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุ จากนั้นเอ่ยคาถาปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติจิตเมตนิพพานังสุขโตจุติขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิดสาธุสาธุสาธุสามจบ นี่เป็นพระคาถาพยาประชุมกับพระอินทร์พระพรหมให้มีคาถาบทนี้ไว้ช่วยคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากและภัยพิบัติทั้งปวง ขั้นต่อไปให้ปักธูปลงดินและไปทำบุญอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วกลับมากรวดน้ำตรงที่เราได้ปักธูปไว้บอกกล่าวบุญที่ได้ทำมาแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาเจ้าขาองค์กายสังขารของตัวเราเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนอกจากนี้หลายคนยังมักจะนำเงิน9 บาทไปฝังดินไว้ด้วยเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภเข้ามาหา ทำพิธีจุดธูป จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวันไหนดี วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งทำวันไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด แนะนำเป็นวันพฤหัสบดีเพราะเป็นวันครู เนื่องจากวิธีจุดธูปนี้ต้องการสื่อถึงพระอาจารย์ต่างๆที่เรานับถือโดยฤกษ์มงคลขอให้ทำก่อนเที่ยง ช่วงเช้าพระอาทิตย์จะขนาบกับโลก 90 องศาเหนือเวลา 06:09 เป็นต้นไปแต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถทำพิธีได้ตลอดวันที่มีแสงอาทิตย์ จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งหันหน้าทางไหนทำตรงไหนดี วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งควรจุดธูปให้พ้นจากชายคาบ้านไม่มีหลังคามาปิดบังแล้วปักธูปลงบนพื้นดินพื้นหญ้าหรือกระถางธูปนอกบ้านแต่ถ้าบ้านใครไม่มีบริเวณพื้นดิน หรือหญ้าเปล่าๆให้ปักบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่แทนได้ส่วนผู้ที่อาศัยบนคอนโดหอพักซึ่งไม่ค่อยมีพื้นที่กลางแจ้งเวลาไหว้ให้ขยับตัวเองออกมาอกชายคาโดยตอนที่ปักธูปสามารถปักร่วมในบริเวณศาลที่ปกปักรักษาตึกได้เลยแต่ถ้าบริเวณใกล้ๆมีพื้นที่ว่าง ก็ให้ปักลงบนพื้นดิน จะดีกว่าแต่ต้องดูความเหมาะสม และปลอดภัยของบริเวณโดยรอบด้วย หากทำตามวิธีเหล่านี้แล้ว หลายคนเชื่อว่าฟ้าจะเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาหาเราเปลี่ยนชีวิต ให้ดีขึ้น ทันตาเห็นได้เงินได้ทองตามคำพยากรณ์ทำนายทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญอยู่ที่สมาธิและความตั้งใจของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณจากใจที่สละเวลามาดูคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนที่รับชมมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา การงานการเงินการเรียนหรือเรื่องใดๆ ก็ขอให้สำเร็จง่ายๆ และผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าเจอปัญหาขอให้มีพลังและกำลังใจฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ ขอให้มีรอยยิ้มในทุกวันและสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานโหรพยากรณ์ เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ